สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์ทำอาหารมาเลย <laughs> จะเห็นก็มีแต่อุปกรณ์ที่วางอยู่ข้างหน้านี้นะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวนะครับ อุปกรณ์ ขึงผ้าปูเตียงนะครับ ให้มันตึง แม่บ้านพ่อบ้านหลายคนอาจจะชอบผ้าปูที่นอนให้มันแบบเรียบตึงนะครับ เวลานอนแบบรู้สึกสบายมากกว่ามันแบบ คือมันย่นอ่ะมันรู้สึกยังไงอ่ะนอนไม่ถนัดอะไรเงี้ยนะนะครับ ผมไปสั่งไอตัวมันคล้ายๆกับ ที่หนีบผ้าปูเตียงอ่ะนะฮะ จำได้ไหมผมเคยรีวิวไอตัวนี้มาก่อนนะฮะตัวนี้มันจะเป็นยางยืดนะ ลักษณะดึงผ้าปูเตียงติดกับ ฟูกที่นอนเนี่ยนะครับ จะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับสี่มุมเตียงพอดี แต่อันเนี้ยนะครับ อันนี้มันก็ใช้ได้โอเคนะ แต่ว่า มันติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะต้อง งัดผ้าปูเตียงอะไปพิงกำแพงหรือว่าใช้พลังเยอะหน่อย คุณแม่บ้านบางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่ามันหนักบางทีที่นอนมันหนักมากเลยนะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปขึง ตรงใต้ที่นอนนะครับ ถึงจะ ใช้ได้ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น หมุดคล้ายๆหมุดยึดผ้าปูเตียง แล้วก็ใช้ที่นอนทับไอ้ตัวนี้ไว้อีกทีอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆว่ามันเป็นยังไงนะ ทีแรกว่าจะสั่งมาชุดเดียวก็ คือชุดหนึ่งราคามันไม่ ไม่ถึงร้อยอะครับ ไม่กี่สิบบาทก็เลยสั่งมาสองชุดสองชุดเนี่ยประมาณร้อยหนึ่ง นะนะครับ มันจะมีตัวนี้อ่ะเห็นไหมอ่าตัวเนี้ยเราจะเอาวาง ให้ฟูกที่นอนมันทับนะครับ แล้วมันก็จะมีหมุด มาให้ด้วย แบบเนี้ย เนี่ย ตัวนี้มันจะเอาไว้ใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ล็อก ผ้าปูเตียงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับมีสี่ชิ้น สี่มุมเตียงสมมติที่นอนเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น อย่างนี้นะครับที่นอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาเนี้ยไปรัดผ้าปูเตียง เนาะ คือถ้าพูดอย่างเงี้ย คุณแม่บ้านอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะไปในห้องนอนนะครับแล้วก็ลองปูผ้าปูที่นอนอันใหม่ให้ดูแล้วก็ลองใช้ไอ้เจ้าแบบเนี้ยนะครับโดยที่เราไม่ต้องยกที่นอนหนักๆให้ขึ้นเลยนะครับแล้วเราแค่เอาตรงนี้สอดเข้าไปตรงที่นอนเนาะแล้วก็ล็อกผ้าปูที่นอนอ่ะมุบไปในห้องดีกว่า เก็บเก็บเก็บ อันนี้คือห้องนอนที่ผมเอาผ้าปูที่นอนอันเก่าออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ topper เนาะนะฮะแล้วก็ได้เตรียมผ้าปูที่นอนอันใหม่ที่จะเอามาเปลี่ยนละนะครับก็ใช้ไปสักหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นหมุด สี่อันที่ให้ดูเมื่อกี้นะ นะครับ เข้ามาในห้องเย็นหน่อยเมื่อกี้หน้าบ้านร้อนมากนะ อ่ะเดี๋ยว ทีแรกเราก็จะปู ปกติก่อนนะครับ อืม อันนี้เราก็จะ ปูปกติเลยเนาะเดี๋ยวผมจะปูกันนะ เรียบร้อย อันนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะมันก็เรียบดีนะ แค่นี้ก็พอแล้วแต่ พอเรานอนไปหลายๆวันนะครับอันเนี้ยมันก็จะล่นขึ้นมาเรื่อยๆล่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิ่งมีเด็กกระโดดเล่นอะไรกันไปมามันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เรียบอ่ะเนาะ ทีนี้ตัวช่วยของผมก็คือตัวนี้นะครับ ก็มาลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ที่บอกเนาะ สี่มุมหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวจะไป ติดมุมข้างในก่อนนะ อ่ะแล้วจะมาบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันติดยังไงนะครับ อ่ะติดข้างในเรียบร้อยแล้วทีนี้ ตัวนอกเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามันติดยังไงเนาะมา ตรงนี้เป็นมุมเตียงด้านด้านหัวเตียงนะครับเราก็จะเอาห่างจาก เนี่ยหัวเตียงมาสักหน่อยนึงนะฮะ ตัวนี้มันจะมี ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลื่นคลื่นอย่างเงี้ยนะครับเราจะเอาไว้ด้านใต้นะฮะเพื่อให้ ที่นอนมันทับไว้นะครับอย่างนี้เนาะเนี่ยแม่บ้านแค่ยกแค่นี้นะ อ่าเนี่ยนะครับแค่นี้เอง แล้วก็ไอ้ผ้าคลุมเตียงเนี่ย เราก็จะเอาคลุมเอาคลุมตัวนี้ไว้เหมือนกัน นะครับคลุมไว้อย่างนี้ อ่า แล้วหมุดเนี่ยมันก็จะใส่เข้าไปในรูแบบนี้รูของมันเนี่ยครับพอมองเห็นอยู่เนาะ อ่าแล้วก็แล้วก็ดันขึ้นหมุนหมุนดันขึ้นเนี้ย กดกด ประมาณนี้นะครับมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นะ มันก็คือจะไม่ไม่ไม่ย่นไปกว่านี้อีกแล้วเห็นไหมฮะ มันก็จะดึงดึงไว้ เห็นไหม เนี่ยอันนี้อันหัวเรียบร้อยแล้วเหลืออันท้ายอีกอันหนึ่งปะเดี๋ยวเราไปใส่อันท้าย ด้านท้ายเตียงก็เหมือนกันเลยนะเราก็จะ เพราะว่าหมุดฝั่งนู้นเรา เราอันนี้แล้วไงเราก็ดึงเตียงให้มันแบบ ตึงๆเลยทีเนี้ย อ่าแล้วก็เอาเนี้ย ให้เตียงพับไว้ ให้ที่นอนพับไว้นะครับ แล้วก็เอาผ้าคลุมเตียงคลุม เจ้าหมุดนี่ไว้อ่ะ อันนี้คือหมุดมัน กดลงไปที่รูนะครับแล้วก็ ดึงมันขึ้นมา ล็อกไว้ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดของเตียงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะตึงในระดับหนึ่งนะนะครับมันก็ไม่ได้แบบ perfect เหมือนกับโรงแรมอะไรหรอกนะฮะอุปกรณ์ราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยนะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับคุณแม่บ้านที่แบบว่า เราต้องใช้พลังในการยกที่นอนหนักๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้แบบยางยืดเหมือนของผมเมื่อก่อนนะที่มันมีสามเส้นนะนะครับแต่ถ้าแบบนี้น่าจะง่ายกว่าเนาะนะถ้าหากว่าใครอยาก เอาแบบตึงๆเลยเนี่ยก็อาจจะซื้อมาสองชุดเหมือนผมอะนะครับด้านละสี่เลย หรือว่าหลายๆด้านเลยนะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ